สวัสดีครับพบกับช่วงธรรมบรรยายกับผมแก๊ปธนเวชสิริวัฒนากุลนะครับ ในสังคมที่ผู้คนน้อมนำธรรมะมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแน่นอนว่าผู้คนในสังคมนั้นจะอยู่กันด้วยความเมตตาอบอ้อมอารีและไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนะครับ แต่การน้อมนำเพียงแค่หลักธรรมคำสอนนั้นจะมีความแตกต่างจากการที่เราลงมือปฏิบัติเองอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับโดยธรรมบรรยายวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการฝึกสมาธินะครับเราได้รับความเมตตาจากพระภาวนาเขมคุณเจ้าอาวาสวัดมเหยงจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาร่วมสนทนาธรรมกับเราในวันนี้ครับ กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ
เจริญพร
ธรรมบรรยายวันนี้เราจะสนทนากันในเรื่องของการฝึกสมาธิครับอาจารย์อยากจะเริ่มต้นให้พระอาจารย์ชี้แนะให้ฟังหน่อยครับว่าอย่างการฝึกสมาธิหรือว่าการที่เราจะปฏิบัติเนี่ยครับเราสามารถเริ่มต้นยังไงได้บ้างครับ
ก็ ที่จริงมันก็เป็นเรื่องที่ เริ่มต้นจากการเจริญสติ ระลึกรู้
ครับ
คือรู้มาที่กายที่ใจตัวเองนี่แหละ เพราะว่าการที่ ฝึก สติเพื่อให้จิตใจเรามีสมาธิ ฝึกสติให้จิตใจเรามีปัญญาเนี่ย เป็นเรื่องของความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุข
ครับ
ซึ่งทุกชีวิตก็ ควรจะได้ฝึกสติฝึกกรรมฐานเจริญภาวนาก็จะทำให้เรา ร่มเย็นเป็นสุขขึ้น
ครับ
ฉะนั้นมันก็จะเริ่มต้นจากการที่ ระลึกรู้มาที่กายที่ใจตัวเอง เพียงแต่ว่าเรา จะฝึก ทำสมาธิก่อน แล้วค่อยฝึกทำปัญญาที่หลังก็ได้ หรือว่าจะฝึก แนวทางของปัญญา และสมาธิตามหลังก็ได้ หรือจะฝึกการทำสมาธิและฝึกการทำปัญญาควบคู่กันก็ได้ การฝึกทำสมาธิ ก็ท่านเรียกว่าสมถะ ฝึกการเจริญสมถะ ก็คือฝึกให้จิตใจมีสมาธิให้จิตใจตั้งมั่น สมาธิก็คือจิตใจจะจดจ่ออยู่ในอารมณ์เดียว จนกระทั่งสามารถทำให้จิตนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวได้ ก็จะทำให้เกิดความสุข เรียกว่าความสุขที่เกิดจากความ สงบจากอารมณ์ คือจิตเราไม่ซัดสายไปเรื่องนั้นไปเรื่องนี้ จิตมันอยู่นิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวเนี่ย ความสุขก็จะเกิดขึ้น ส่วน การฝึก จิตอีกอย่างก็คือฝึกให้มีปัญญา ความรู้แจ้งเห็นจริงเนี่ย เจริญสติแบบนี้ก็จะ ต้องมีความเข้าใจเรื่องอารมณ์กรรมฐาน
อืม
ว่าอารมณ์อันใดที่ จะมาเป็นที่ตั้งของสติให้เกิดปัญญา เราก็จะต้องเข้าใจเรื่องอารมณ์ที่เป็นของจริงที่เรียกว่าสภาวะ เพราะว่าเวลาเจริญสติเพื่อปัญญาก็จะระลึกรู้สภาวะ ที่ปรากฏ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้ทำให้ จิตอยู่ในอารมณ์เดียว สติก็จะระลึกรู้ไปต่างๆในกายในใจในต่างๆด้วย วางใจที่ถูกต้องคือความไม่ยินดียินร้ายต่ออารมณ์ อันเนี้ยความสุขก็เกิดขึ้นได้แต่เป็นความสุขที่เกิดจาก ความสงบจากกิเลส ในความสงบมันจะมีสองอย่างใช่ไหม
ครับ
หนึ่งสงบจากอารมณ์ คือจิตมันไม่ซัดสายไปในอารมณ์นั้นอารมณ์นี้มันอยู่ในอารมณ์เดียวเนี่ย มันก็เกิดความสุข
ครับ
แต่ถ้าความสุขที่เกิดจากความ สงบจากกิเลส จิตยังไปรับอารมณ์ต่างๆได้ยังคุยได้ยังฟังได้ยังเห็นยังได้ยิน แต่ว่าจิตเนี่ยมีสติปัญญาไม่ยินดียินร้ายต่ออารมณ์เรียกว่าสงบจากกิเลสอันนี้ก็เกิดความสุขได้
อืม ครับ
ฉะนั้นการฝึกมันก็จะมี ฝึกให้จิตใจมีสมาธิเรียกว่าสมถกรรมฐานฝึกให้จิตใจมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงให้จิตใจสะอาด ปราศจากกิเลสเนี่ยก็เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานมันจะมีการฝึกอยู่ เรียกว่าสองอย่างสมถะกับวิปัสสนา
ครับ อย่างถ้าผมอยากรู้ความหมายของคำว่ากรรมฐานเนี่ยครับคือมันเป็นคำสองคำที่แยกกันไหมครับอย่างคำว่ากรรมกับคำว่าฐานใช่ไหมครับ
ใช่ คือถ้าแปลโดยศัพท์เนี่ย กัมมะนี่แปลว่าการกระทำ
ครับ
ฐานะแปลว่าที่ตั้ง ดังนั้นกรรมฐานก็แปลว่าที่ตั้งของการกระทำ
อืม
แต่ในที่นี้หมายถึงกระทำทางใจ
ครับ
คืออารมณ์อันใดเป็นที่ตั้ง ของการระลึกรู้ ทำให้เกิด สมาธิก็ดีทำให้เกิด ปัญญาก็ดีอารมณ์ อันนั้นเราเรียกว่ากรรมฐาน เหมือนที่ทำงานอย่างเงี้ย
อืมครับ
ที่ทำงานคนไปทำงานในที่นั้น ให้ได้รับประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนั้นที่ทำงานของจิตของสติ ก็เรียกว่ากรรมฐาน คืออารมณ์อันใดที่เป็นที่ตั้งของสติ แล้วได้รับประโยชน์ หนึ่งได้รับสมาธิ จิตใจมีความสงบ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ใช่ไหม หรือว่า เป็นที่ตั้งให้เกิดปัญญา
ครับ
จิตใจมีความรู้แจ้งเห็นจริงทำให้จิตใจสะอาดบริสุทธิ์ฉะนั้นอารมณ์มันเป็นที่ตั้งของการกระทำทางจิตใจเป็นที่ตั้งของสติเนี่ยใช้เรียกว่ากรรมฐาน
ทีนี้อย่างถ้าผมอยากจะเริ่มต้นฝึกเนี่ยครับ ผมควรจะเริ่มจากสมถะหรือวิปัสสนาครับหรือว่าเราสามารถจะ มีวิธีการฝึกยังไงบ้างครับเช่นกำหนดลมหายใจอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ได้ คือ การจะฝึก ทำสมถะก่อน ทำสมาธิก่อนเรียกว่าสมถะเนี่ยทำให้ได้ก่อนให้ได้สมาธิให้จิตใจนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียว
ครับ
แล้วค่อยมาต่อวิปัสสนามาพิจารณาดูสภาวะให้เห็นตามความเป็นจริงเกิดปัญญา ให้จิตใจเข้าถึงความบริสุทธิ์เนี่ย
อืม
อันนี้ก็เป็น แบบหนึ่งก็เรียกว่า แบบที่หนึ่งก็คือสมถะนำหน้า
ครับ
วิปัสสนาตามหลัง
อืม
เนี่ยก็ทำให้เกิดสมาธิก่อน เช่นเราอารมณ์ ที่เราจะใช้ฝึกให้จิตเกิดสมาธิเช่นลมหายใจเข้าออก ก็ มาฝึกดูลมหายใจ นะมีสติตามรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกอย่างเงี้ย คอยรู้ลมอยู่เรื่อยๆ
ครับ
เพราะนั้นพอจิต มีสติควบคุมจิตให้อยู่กับลมเข้าลมออกยาวสั้นตามดูรู้กับลมอยู่เงี้ย จิตใจที่มันเคยคิดไปวอกแวกไปก็เริ่มสงบเริ่มมารวมอยู่กับลมหายใจพอมันรวมอยู่ได้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง มันก็จะเกิดสมาธิ คือจิตก็จะรวมอยู่ใน ลมหายใจเกิดความแน่วแน่ในอารมณ์
ครับ
ความสงบเกิดขึ้นความสุขเกิดขึ้นเนี่ยก็เรียกว่า ทำให้เกิด สมาธิก่อน แล้วค่อยต่อวิปัสสนาก็คือพอจิตใจเรามีสมาธิ ได้สมาธิตั้งมั่นดีก็ มาพิจารณาดูสภาวะ ว่าในขณะนั้นเนี่ยจิตที่มีสมาธิเป็นอย่างไรมีความสุขมีปิติเพราะเวลามันเกิดสมาธิเนี่ยสภาพจิตมันจะดีงาม
อืม
มันจะเกิดความอิ่มเอิบใจ เกิดความ เอิบอาบซาบซ่านไปถึงร่างกาย หรือว่าเกิดความสุข มีความเย็นใจสบายใจปลอดโปร่งโล่งใจ ก็มากำหนดพิจารณาสิ่งเหล่านี้ มาพิจารณาสภาพของจิตใจมีความอิ่มเอิบมีปิติมีความสุขพิจารณาให้เห็นความเปลี่ยนแปลงความ ไม่เที่ยงความไม่ยั่งยืนไม่ใช่ตัวมันก็จะเป็น ปัญญา
ครับ
เป็นวิปัสสนาเนี่ยจากสมถะ ได้ผลของสมถะคือได้สมาธิแล้วก็ยกขึ้นมาพิจารณาให้เกิดปัญญา เห็นแจ้งเป็นวิปัสสนา ก็ทำให้เข้าถึงจิตที่บริสุทธิ์ได้ อันนี้เป็นแบบที่หนึ่ง
ครับ
ส่วนแบบที่สองก็คือแบบ วิปัสสนานำหน้า สมถะหรือสมาธิตามหลัง บางคนเขา มีอัธยาศัยมาทางปัญญาก็เอาเลยทำวิปัสสนาเลย
ครับ
ระลึกรู้ตรงๆต่อสภาวะไม่ต้องอยู่ในอารมณ์เดียว
อืม
ระลึกรู้ การเห็นการได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้สัมผัสรู้จิตรู้ใจ
ครับ
ใจคิดก็รู้คิดใจฟุ้งก็รู้ฟุ้ง กายรู้สึกอย่างไรใจรู้สึกอย่างไรมันระลึกรู้ มันจะระลึกรู้ไปได้ทุกอิริยาบถ
อืม
ยืนอยู่ก็ได้เดินอยู่ก็ได้นั่งอยู่ก็ได้นอนอยู่ก็ได้
ครับ
ทำอะไรก็ระลึกรู้เข้ามาในตัวแต่รู้ตรงๆต่อสภาวะที่ปรากฏ พอระลึกรู้ได้มากขึ้นมากขึ้นสติตั้งมั่นขึ้น รู้จักวางใจเป็นกลางปล่อยวางได้ดีจิตก็รวมเป็นสมาธิ มีสมาธิตามมาได้เอง
อืม
อันนี้เป็นแบบที่ว่า ไม่ได้ตั้งใจไปทำสมาธิก่อน
ครับ
ทำวิปัสสนาระลึกรู้ดูเท่าทันต่อสภาวะ วางใจเป็นกลางจิตก็รวมไปเป็นสมาธิได้ แล้วก็ เห็นแจ้งในธรรมได้เรียกว่า วิปัสสนานำหน้า
ครับ
สมถะตามหลัง
อืม
นะอันนี้ก็เป็นแบบหนึ่ง
ครับ
ส่วนแบบที่สามเนี่ยก็คือคนที่เอามาทำคู่ๆกัน
อืม
ทำสมถะวิปัสสนาคู่ๆกัน เช่น ดูลมกำหนดดูลมหายใจเข้าออกไปเรื่อยๆดูลมเข้าลมออก แล้วก็มีการสลับดูใจ
อืม
ใจเป็นยังไงใจยังคิดใจยังนึกใจยังปรุงแต่ง ก็รู้ไปด้วยแต่ก็ดูลมไว้ ดูลมหายใจเป็นแกนไว้แต่ก็พิจารณาดูจิตบ้างดูความรู้สึก
ครับ
ในกายเวทนาดูจิตดูแล้วแต่ดูลมเป็นหลักเป็นแกนไว้มันจะสลับกัน เวลาที่ดูลมเข้าลมออกตั้งใจอย่างเนี้ยเป็นการทำสมาธิปลูกจิตไว้เพื่อสมาธิเวลาไปกำหนดดูความรู้สึกดูสภาวะ ในตัวเนี่ยมันเป็นแนวของวิปัสสนา
ครับ
ต้องรู้มันทำคู่ๆกัน มันก็สามารถจะทำให้ จิตเนี่ยรวม ตั้งมั่นสติตั้งมั่นสมาธิ แล้วก็เกิดความรู้แจ่มแจ้งในตัวเอง เข้าถึงปัญญาเข้าถึง ความบริสุทธิ์ของจิตใจเนี่ยก็ซึ่งก็จะเห็นว่า ย่อๆก็จะมีสมถะ
ครับ
กับวิปัสสนาใช่ไหม สมถะทำให้จิตใจตั้งมั่นมีสมาธิวิปัสสนาก็ทำให้เกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงอันนี้วิธีเจริญสมถะก่อน วิปัสสนาตามหลังแบบที่สองเจริญวิปัสสนานำหน้าสมถะตามหลังแบบที่สามก็ทำคู่ๆกัน
ครับ
นะ
ครับอย่างผมเองก็เคยมีโอกาสได้ลองทำนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นลักษณะการคู่ๆกันไปแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับผมเองกลายเป็นเรา ไม่มีสมาธิเลยครับแล้วเหมือนเรากลายเป็นเราฟุ้งไปเลยครับเพราะพอเราพยายามจะกำหนดลมหายใจใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าเราเหมือนจะอยู่ได้แล้วแล้วเกิดมันมีอะไรเข้ามาแทรกเข้ามาขัดจังหวะเราพยายามจะไปตามเนี่ยครับเราก็กลายเป็นว่าเราหลงไปตรงนั้นอีกนะครับจริงๆมันมีวิธีการยังไงไหมครับให้เราสามารถจะอยู่ได้นานหรือว่า บอกตัวเองว่าเรารู้จริงๆหรือว่าจริงๆเราสับสนอยู่อะครับ
ก่อนอื่นต้องรู้ก่อนว่าเราจะฝึกแบบไหน
ครับ
แบบที่หนึ่งคือทำสมถะก่อน
ครับ
ทำจิตใจให้นิ่งให้เป็นสมาธิเนี่ย หรือว่าเราจะทำ วิปัสสนานำหน้าหรือเราจะทำคู่ๆกัน
อืม
ก็ดูอัธยาศัยของตัวเองว่าเราอัธยาศัยมันเหมาะแบบไหน
ครับ
ก็ใช้แบบนั้น แต่ถ้าเราจะทำแบบที่หนึ่ง คือทำสมถะก่อนโดยอาศัยลมหายใจเนี่ย การจะทำจิตให้อยู่กับลมหายใจเนี่ย มันก็มีวิธีหลายๆอย่างที่จะทำให้จิตมันอยู่
ครับ
เช่นการนับลมหายใจ ถ้ามีการนับลมหายใจหายใจเข้านับหนึ่งหายใจออกนับหนึ่งหายใจเข้านับสองหายใจออกนับสอง
อืม
การนับลมหายใจมันเป็นตัวช่วย
ครับ
ให้จิตมันอยู่กับลมโดยเฉพาะว่าพอ นับไปถึง5 5แล้วก็มาขึ้น1 1ไปถึง6 6 1 1ไปถึง7 7 1 1ไปถึง8 8 1 1ไปถึง9 9 1 1ไปถึง10แล้วก็วนมาเงี้ย มันก็จะช่วยให้จิตเนี่ยต้องระวังลมหายใจ
ครับ
มันก็จะอยู่อันนี้ถ้าเราถนัดแบบนี้ก็ใช้แบบนี้แต่ไม่ใช่ว่าใช้อย่างนี้เท่านั้น
ครับ
บางคนก็อาจจะใช้วิธีตามลมหายใจ หายใจเข้าลมผ่านกระทบมา สุดท้ายท้องพองขึ้น หายใจออกท้องยุบผ่านไปลมออกตามลมอย่างนี้ก็ได้บางคนถนัดแบบก็ดูแบบนี้
อืม ครับ อา
จิตมันก็จะอยู่
ครับ
การดูลักษณะของลม จะดูว่านี่ลมหายใจเข้า นี่ลมหายใจเข้า นี่ลมหายใจออก นี่ลมหายใจเข้ายาว นี่ออกยาวหรือนี่หรือว่าบางครั้งลมหายใจมันสั้นออกสั้น
อืม ครับ
คือสังเกตลักษณะของลม
อา
มันจะช่วยให้จิตเนี่ยมีข้อสังเกต มันก็จะผูกจิตให้อยู่กับลมได้มากขึ้น
ครับ
ลมหยาบลมละเอียดสังเกตลักษณะของลม
ครับ
นี้ก็ได้
จริงๆคือมีหลายรูปแบบเลยแต่ทุกๆรูปแบบก็คือ
ใช่ ทำยังไงให้จิตมันอยู่กับลมหายใจมันต้องสังเกตว่าเราถนัดแบบไหน
อา ครับ
แต่นี้ ถ้า คิดว่าตัวเองไม่ถนัด จะทำสมถะทำให้จิตมันนิ่ง เราอาจจะมาทำ แบบ วิปัสสนาไปเลย
ครับ
วิปัสสนาไปเลยเนี่ยมันก็คือไม่ต้องไปพยายามดูลมหายใจให้มันอยู่นิ่ง ดูตามสภาพที่มันปรากฏ
อืม
เช่นว่า จิตมันคิดก็รู้ว่าคิดแต่ก็รู้เฉยๆปล่อยไป
ครับ
จิตมันฟุ้งก็รู้ฟุ้งแต่ก็รู้เฉยๆปล่อยไปไม่ว่าอะไรทำใจไม่ว่าอะไร เวลามันคิดอีกก็รู้อีกไม่ว่าอะไรฟุ้งก็รู้ฟุ้งโกรธก็รู้โกรธ
ครับ
ไม่รู้ว่าจิตมันเป็นยังไงก็รู้แต่รู้เฉยๆหรือว่าสภาวะที่มันเกิดขึ้นทางกายบางทีมันมีอากาศความร้อนความเย็นมากระทบก็รับรู้แต่ก็รู้เฉยๆบางทีมันมีความปวดความเมื่อยปรากฏก็รู้มันเฉยๆ
อืมครับ อา
อันนี้คือแนวของวิปัสสนาวิปัสสนามันจะรู้ต่างๆแต่มันรู้เป็นรู้แบบวางเฉยรู้อย่างไม่ว่าอะไร
ครับ
แล้วก็พิจารณาดูสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันหมดไปนะ ความคิดเกิดขึ้นก็หมดไปฟุ้งเกิดขึ้นก็ดับไปปรุงแต่งเนี่ยเห็นก็ดับไปได้ยินกำหนดทั้งหมด
อืม
ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นแต่รู้มันอย่างสักแต่ว่า
ครับ
รู้เฉยๆรู้อย่างไม่ว่าอะไร
อืม
มันก็ทำให้สติตั้งมั่นได้ นะอันนี้เป็นวิปัสสนานำหน้า
ครับ
พอสติตั้งมั่นมีการวางใจปล่อยวางจิตก็รวมไปเป็นสมาธิ นะเกิดสมาธิตามมา เหมือนเป็นเคล็ดลับ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าวางเฉย นะท่านบอกว่าการเจริญอินทรีย์อันยอดเยี่ยมในพระธรรมวินัยนี้ ขณะที่ภิกษุเห็นรูป หรือได้ยินเสียง แล้วเกิดความพอใจไม่พอใจภิกษุนั้นก็ระลึกรู้พิจารณาว่าอ๋อ
ครับ
ความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้นเกิดมันเป็นของหยาบแต่สิ่งที่ละเอียดคือการวางเฉย
อืม
ภิกษุนั้นก็ระลึกรู้อย่างวางเฉยมันก็ความพอใจไม่พอใจเหล่านั้นก็ดับไปทันทีมันดับทันทีได้
ครับ
ขณะที่คิดคิดฟุ้งๆเนี่ยรู้เฉยๆมันดับมันดับมันหมดมันหมด
ครับ
อย่างนี้มันก็จะทำได้
อืม
นะ ถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้น
ทีนี้เราสามารถเอาไปฝึกในชีวิตประจำวันของเราได้ไหมครับเช่นสมมุติ
ชีวิตประจำวันได้
ว่าบางคนอาจจะฝึกก่อนนอนหรือตอนเช้าในห้องเงียบๆใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิด
ใช่
ในระหว่างวันล่ะครับเราอยู่ที่ออฟฟิศหรือเรานั่งรถเมล์
ใช่ ที่จริงทำได้ทำได้
ทำแบบเดียวกันเลยหรือเปล่าครับ
ได้ เพราะว่า คนที่ใช้ชีวิตประจำวันเนี่ย
ครับ
เขาไม่มีเวลาจะมานั่งนิ่งใช่ไหม
อืม
ต้องใช้ชีวิตการเคลื่อนไหวต้องทำต้องพูดต้องคิด มันสามารถเจริญสติควบคู่ไปขณะนั้น
อืมครับ
ก็คือการฝึกการรู้สึกตัว ฝึกการระลึกรู้สึกตัวทั่วพร้อม
อืม
ในการยืนในการเดินในการนั่งในการเคลื่อนไหว
ครับ
พยายามฝึกให้จิตเนี่ยมันรู้สึกตัว จิตเนี่ยปกติจิตเนี่ยมันเป็นธรรมชาติที่คอยจะไหลไปเรื่องนั้น เรื่องนี้ใช่ไหมวอกแวกลืมเนื้อลืมตัวเราจะต้องฝึกให้จิตให้มันรู้สึกตัวขึ้น
ครับ
พอจิตมันรู้สึกตัวมันจะกลับมารู้ตัวใช่ไหม จิตมันเหมือนถ้าเปรียบเหมือนคนก็เหมือน คนที่อยู่ในบ้านบ้านเหมือนร่างกาย คนที่เป็นเจ้าของบ้านมันอยู่ในบ้านแต่บางทีมันไม่อยู่ในบ้านมันออกนอกบ้าน <laughs> เช่นไปคิดเรื่องนั้นไปเรื่องนั้นวุ่นวายเป็นทุกข์ทำยังไงให้คนนั้นกลับมาอยู่ในบ้าน
อืม อา
คนคนนั้นต้องรู้สึกตัว
ครับ
มันจะกลับมาอยู่ในบ้าน
เรียกจิตให้กลับมานะครับ
เพียงแค่รู้สึกตัวเนี่ยกลับแล้ว
ครับ
อันนี้คอยรู้อยู่เรื่อยๆมันจะเห็นว่านี่จะออกนอกบ้านแล้วจะไปแล้วจะไปแล้วรู้พอรู้มันก็จะอยู่
ครับ
ฝึกให้รู้สึกตัวเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย มันจะคุมระบบตัวเองได้หมด ต่อไปเรา พอมันรู้สึกตัวได้เก่งเวลาเราคุยกับใครเราก็คุยอย่างมันรู้สึกตัว
อืม
มันไม่ไหลเอาไป ตามเรื่องที่เราเห็นข้างนอกเวลาเราคุยเราฟังเราเห็น มันจะมีตาใจก็คือใจที่มันมีสติสัมปชัญญะมันจะรู้อยู่ข้างในรู้สึกตัว
ครับ
มันก็จะคุมเกมคุม จิตใจตัวเองไว้ได้
อืม
เนี่ย สามารถเอาไปใช้ซึ่งมันไม่ใช่ว่าต้องนั่งหลับตา
ครับ
ลืมตาอยู่ก็ระลึกรู้สึกตัวมองอยู่ฟังอยู่ก็รู้สึกตัวเดินอยู่ก็รู้สึกตัวไปไหนมาไหนก็รู้สึก แต่ที่พอมาฝึกให้จิตมันระลึกรู้สึกตัวบ่อยๆนึงเนี่ยมันเหมือนเพชรที่ถูกเจรไน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆระลึกรู้สึกตัวไปเรื่อยๆรู้กายรู้ใจ รู้กายรู้จิตรู้ใจอยู่เรื่อยๆรู้เนื้อรู้ตัวมันเหมือนเจรไนไปเรื่อยจนกระทั่ง จิตเนี่ยมันใสขึ้น
ครับ
มันใสขึ้นมันตื่นรู้มากขึ้นมันก็จะรู้ตัวเองรู้กายรู้ใจได้เท่าทันมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
ทำให้ จิตใจเราก็ร่มเย็นเป็นสุข
สำหรับเด็กหรือเยาวชนครับถ้าจะเริ่มฝึกเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องยากพระอาจารย์มีคำแนะนำยังไงบ้างครับ
ที่จริงเด็กมันก็ฝึกได้ สภาพจิตใจเขายัง ไม่ต้องมา เหมือนผู้ใหญ่ด้วยซ้ำใช่ไหมผู้ใหญ่นี่ผ่านชีวิตบางทีรับอารมณ์มาเยอะ
ครับ
มันบันทึกนะจิตเนี่ยเวลาเราไปมีเรื่องอะไรไปประสบการณ์เรื่องอะไรมันจะบันทึกไว้หมดแต่เด็กเนี่ยเขารับอารมณ์ไว้ยังน้อยอยู่
ครับ
สภาพจิตเขาก็ยังว่างๆอยู่ เพราะนั้นก็ฝึกได้ เด็กก็ฝึกได้ใช่แต่นี้เด็กเนี่ย
แบบเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
มันอาจจะ ฝึกแบบ วิปัสสนาเลยบางทีอาจจะยาก เราอาจจะต้องมาฝึกรูปแบบก่อน
ครับ
มาเดินให้มีรูปแบบ นั่งก็ต้องมีรูปแบบต้องมีคำบริกรรมไหมอะไรไหม
อืม
แล้วก็ค่อยต่อยอดมาสู่ความระลึก
ครับ
รู้สึกตัว
หลังจากที่เราได้ทราบถึงความหมายของสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานแล้วนะครับช่วงต่อไปพระอาจารย์จะชี้แนะให้เราฟังถึงรูปแบบและประโยชน์ที่เราได้จากการฝึกสมาธิกันครับ อยากให้พระอาจารย์พูดถึงเรื่องของประโยชน์ของการที่เราได้ลงมือปฏิบัติครับว่าจะมีความแตกต่างจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราในแง่ดียังไงบ้างครับ
ใช่ถ้าเราฟังเฉยๆ แล้วเราไม่ได้ปฏิบัติก็เหมือนคนไปหาหมอรู้ยาแล้วหมอก็บอกต้องกินยาอย่างนี้แล้วไม่ยอมกินยาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้รับประโยชน์ไม่หายป่วย
ครับ
เพราะฉะนั้นการกินยาคือเหมือนลงมือปฏิบัติ อย่างเราเรียนรู้เนี่ยมันเหมือน รู้ยาแล้วว่า หมอบอกให้กินยาแบบนี้เราก็ต้องมากินยา กินยาก็คือลงมือปฏิบัติลงมือภาวนา มันที่สุดแล้วเราก็จะ บรรเทาโรคภัยไข้เจ็บที่สุดก็เราก็หายป่วยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรามีพุทธวิธีมีกรรมฐานที่สามารถทำให้จิตใจเราเนี่ยคลายจากความโลภโกรธหลงคลายจากความฟุ้งซ่าน คลายจากความเล่าร้อนมีสติสัมปชัญญะดีเนี่ย ถ้าเราได้ทำมันก็จะมี ความสุขสงบอยู่ ถ้าเป็นนักเรียนเป็นเยาวชน ถ้าฝึกกรรมฐานเนี่ย เขาก็จะได้ประโยชน์จากการเรียนด้วยเพราะเขาจะมีสมาธิดีใช่ไหม การเรียนมันจับทุกประเด็นทุกประเด็นมันก็จะจำได้ดีเข้าใจได้ดี
ครับ
มันก็เป็นประโยชน์ในการเรียนด้วย
ถ้าอย่างนั้นผมอยากขอลองปฏิบัติสั้นๆเผื่อเป็นตัวอย่างแล้วก็เผื่อผู้ชมอยู่ทางบ้านเนี่ยอาจจะได้ลองด้วยเริ่มต้นยังไงดีครับพระอาจารย์ครับ
ลองนั่งสบายๆนั่งขัดสมาธิก็ได้
ครับ ครับ
ลองนั่งสบายๆวางมือสบายๆ แล้วก็ หลับตาลงเบาๆ แล้วก็ให้รู้สึกการหายใจดูซิ หายใจเข้าหายใจออกรู้สึกไหมว่านี่มีการหายใจเข้าหายใจออก เวลาหายใจเข้าเนี่ย รู้สึกเป็นยังไง สบายหรือไม่สบายลองปรับผ่อนลมหายใจเข้าออกให้สบาย เวลาหายใจเข้าเรารู้สึกเป็นยังไงท้อง ตึงหรือหย่อน สังเกตที่ว่าหายใจเข้าท้องเราตึงหรือหย่อน หายใจออกท้องหย่อนหรือตึง แล้วมีการหายใจเข้าหายใจออกท้องก็จะรู้สึกไหวๆอยู่เรื่อยๆแล้วก็หายใจเข้ารู้สึกเป็นยังไงสบายหรือไม่สบาย สังเกตดูด้วยว่าหายใจออกสบายหรือไม่สบาย ใครเป็นผู้รู้อยู่ขณะนี้ ลมหายใจเข้าออกอยู่ขณะนี้ใครเป็นผู้รู้อยู่ ก็คือจิตนะเห็นจิตสังเกตที่ว่ามีจิตรู้อยู่ด้วย จิตขณะนี้รู้อยู่ ลมหายใจก็จะเป็นตัวถูกรู้เห็นไหมจะเห็นว่ามีกายนั่งอยู่ นะนี่ก็เป็นทดลองให้เล็กน้อยนะ รู้สึกเป็นยังไงเบาใจไหม
ก็ช่วงแรกๆอาจจะ ไม่ค่อยเบาใจเท่าไหร่ช่วงแรกรู้สึกว่า
พยายามเกินไปใช่ไหม
หายใจเข้า ครับหายใจออกจะสบายกว่าแต่พอ
แต่เราต้องคอยปรับผ่อนไว้
ครับ
พอเราปรับผ่อนวางใจไปเรื่อยๆมันจะเริ่มเบาใจ
ครับ
ใจมันจะเริ่มเบาสบายสงบ นะ
แต่พอผ่านไป
งั้นการปฏิบัติมันมีผล
ครับ
มันมีผลดีแน่นอน ควรที่เราจะฝึกไว้
ครับซึ่งจริงๆก็สามารถเริ่มต้นได้เลยไม่ต้องไปคิดว่าจะเริ่มวันไหนหรือต้องทำได้นานกี่นาทีใช่ไหมครับจริงๆ
ใช่ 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 ทีนี้
ทำสั้นๆก็ทำได้ไหมครับ
อย่างเราทำอย่างเงี้ยเราก็ควรจะให้มีเวลา
ครับ
ในวันหนึ่งหนึ่งก็หาเวลา ให้ทำอย่างเงี้ยนั่งภาวนา
อืม
อยู่ ทุกวันเรื่อยๆจะนั่งไปใหม่ๆแล้วก็นั่งพอประมาณก่อน
ครับ
พอทำไปเรื่อยๆมันก็จะนั่งได้นานเองพอมีสมาธิมันจะนั่งได้นานทำไปทุกวันทุกวันมันก็จะเก่งขึ้นเรื่อย
ครับ
ๆนะ
สุดท้ายก็อยากจะให้พระอาจารย์สรุปถึงการฝึกสมาธิว่าท้ายที่สุดแล้วทำไมคนเราถึงควรหันมาฝึกสมาธิกันครับ
คนเราก็มีความทุกข์ ความทุกข์กายทุกข์ใจเนี่ยมันมีอยู่ประจำตัว เกิดแก่เจ็บตายอยู่ประจำตัว ชีวิตเราเนี่ยจะต้องมันมีทุกข์อยู่ร่างกายนั้นบางทีเราอายุมากขึ้นก็แก่แล้วก็โรคภัยเบียดเบียนถ้าเราไม่ฝึกจิตไว้เนี่ยเวลาร่างกายเป็นทุกข์ในจิตเราจะทุกข์ตามไปด้วย กระวนกระวายเศร้าหมองมันก็จะทุกข์สองชั้นทุกข์กายแล้วก็มาทุกข์ใจ แต่ถ้าเราฝึกจิตใจเป็นรู้จักวางเป็น กายมันทุกข์แต่ใจมันไม่ทุกข์ได้ใจมันวางเฉยได้
ครับ
เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์เวลาเรา ปวดเจ็บขึ้นมาเราก็จะทำใจได้แล้วก็ ชีวิตเราก็จะได้ ดำเนินชีวิตประจำวันเราเนี่ยอย่างเป็นคนมีสติสัมปชัญญะรู้เท่าทันจิตใจกายใจตัวเองปล่อยวาง เบากายเบาใจขึ้น เมื่อจิตใจเราดีเนี่ยมีสติมีสมาธิ คนที่ทำงานด้วยสติสมาธิงานมันจะละเอียด งานมันจะปราณีตงานมันจะแยบคาย ยิ่งเรามาฝึกให้จิตใจเรานิ่งเป็นสมาธิเนี่ย
ครับ
ปัญหาต่างๆที่เราคิดไม่ออกเนี่ยพอจิตมันนิ่งแล้วมันมองออกมันมองปัญหาอะไรแก้ปัญหาได้ นั้นก็ควรที่จะ สนใจในการฝึกกรรมฐานไว้
ครับ
จะเป็นประโยชน์อย่างมาก
ครับ